สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาหดสวนแล้วค่ะเด้อ ว่าสิหดแต่เช้าบ่ได้หดค่ะ เพราะว่ามันฝนคือสิตก บัดนี้มันแดดออกแล้วก็เลยได้หดค่ะ ได้หดตอนสวยค่ะ หดนำฮั้วนำสวนนี่นะคะ มื้อนี้ค่ะ ได้ไปใส่ เพราะว่า เฮ็ดหดสวน หดมะพร้าว หดเบิ่งคลองไข่ไก่นี่เลยค่ะ ย่านอันมันตายค่ะ ฝนก็คืออื้อๆ มาซื่อๆ นี่แหละ ก็เลยเบิ่งผ้าช่วงนี้คือสิบ่คือตก ก็เลยหดไว้ค่ะ
มันป่งใหม่แล้วรถเหยียบมัน
ฮะ
ต้นกล้วย
เออ นี่แหละ รถเหยียบก็เลย มันเลยป่งขึ้นใหม่ค่ะ หดมัน มันก็เลยป่งขึ้นใหม่ รถเหยียบ ว่าต้องได้หด มันชุ่มนะคะ มันเกิดขึ้นใหม่ ที่ได้ไปเอาตะไคร้มาใส่อ้อมเบิดอยู่ในคลองนี่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันยังบ่ทันได้ไปเอาค่ะ ตอนนี้ค่ะ ยังสิไปเอาอยู่ค่ะ ก็เอารถสามล้อออกไปค่ะ เงินก็บ่มีเติมน้ำมันแล้วค่ะ เอ้ย ที่จะหาคนเอานั่นเอานี่ก็ได้ เติมน้ำมัน รอเบิ่งเงินเติมน้ำมันก็ได้ ขอฝาก FC ทุกๆ ท่านนะคะเด้อ ให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ช่องวิถีชีวิต channel บ้านดงสาร ของพ่อเด่น ของแม่จันลา ของน้องตั้ง แล้วก็หนุ่มบ้านนาค่ะ ของน้องหญิง แล้วก็ของอันน้องโลค่ะ แล้วก็ฝากไปทางเพจของบ่าวย้อเด้อค่ะเด้อ บ่าวย้อคนหล่อ สาวมะนาวคนสวยเด้อค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อค่ะเด้อ ไปหาท่านทุกทุกท่านค่ะ ที่ใจบุญใจเมตตา และก็ฝากไปลง FC ของผู้ใจบุญของทางโนอร์เวย์บอกค่ะ ค่ะ ของคุณแม่ใจบุญ เฮ็ดได้ละเด้อค่ะเด้อ คุณแม่เด้อ ตามคำที่คุณแม่เว้าหั่น โอ้ จะเฮ็ดตามรอยที่คำที่คุณแม่สอนนี่ล่ะค่ะ ค่ะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แม่จันลาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ที่คุณแม่สอนมาค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านหลายๆ ค่ะ ที่เมตตาที่สงสารค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ เมตตาน้องตั้งแล้วก็แม่จันลา ทุกทุกท่านค่ะ ที่ใจศรัทธาและใจบุญค่ะ ขอให้ทุกท่านนี่จงมีความสุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังที่ใจคิดด้วยค่ะเด้อ มีเงินก็ขอให้เงินท่วมหัว มีทองก็ขอให้ทองท่วมโตค่ะ ค่ะ จงให้การงานก็จงเคลื่อนไหวค่ะ จงให้สุขกายสุขใจค่ะ ขอให้สุขภาพจงแข็งแรงค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ FC ทุกท่านค่ะ